สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพิมพ์ชนก วิลาประไพ ตัวแทนกลุ่มวิจัย เรื่องพัฒนาแอนิเมชันเพื่อเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เรื่องการรวบรวมข้อมูลสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนพระแสงวิทยาค่ะ ที่มาและความสำคัญมี 3 ประเด็นดังนี้ 1. นักเรียนยังขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการรวบรวมข้อมูล 2. บทเรียน e-learning ช่วยจัดระบบการเรียนการสอน โดยการสนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมาย ตรงกับความต้องการของผู้สอน และผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ผู้เรียนมีความสุขและสนุกไปกับบทเรียน 3. แอนิเมชันช่วยอธิบายเรื่องราวที่ซับซ้อนเข้าใจยากให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เกิดการเคลื่อนไหวตามความคิดหรือจินตนาการ จุดประสงค์การวิจัยมี 3 ประเด็นดังนี้ 1. เพื่อสร้างและตรวจสอบประสิทธิภาพของแอนิเมชันเรื่องการรวบรวมข้อมูล 2. เพื่อวัดและประเมินผลการเรียนรู้เรื่องการรวบรวมข้อมูลก่อนและหลังการใช้แอนิเมชัน 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อการใช้แอนิเมชันเรื่องการรวบรวมข้อมูล เสริมสร้างทักษะด้านการคิดและวิเคราะห์ กรอบแนวคิดการวิจัย ตัวแปรต้น พัฒนาแอนิเมชันเพื่อเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เรื่องการรวบรวมข้อมูล ตัวแปรตามมี 3 ประเด็นดังนี้ 1. ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของแอนิเมชัน 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการรวบรวมข้อมูล 3. ความพึงพอใจที่มีต่อการใช้แอนิเมชันเรื่องการรวบรวมข้อมูล เสริมสร้างทักษะด้านการคิดและวิเคราะห์ วิธีการดำเนินการวิจัย แบบแผนการวิจัยใช้แบบแผน One Group Pre-Test Post-Test Design โดยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/5 โรงเรียนพระแสงวิทยา เป็นกลุ่มตัวอย่าง ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่กำลังศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนพระแสงวิทยา ทั้งหมด 9 ห้อง มีสมาชิกจำนวน 377 คน กลุ่มตัวอย่างคือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/5 ที่กำลังศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนพระแสงวิทยา จำนวน 42 คน ได้มาโดยการแบ่งกลุ่มแบบเจาะจง เนื้อหา รายวิชาคอมพิวเตอร์ เรื่องการรวบรวมข้อมูล สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มาตรฐานว 4.1 และตัวชี้วัดม 1/4 ระยะเวลาดำเนินการวิจัยในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โดยทำการวิจัยจำนวน 2 ครั้ง ครั้งละ 1 ชั่วโมง ไม่รวมสอบก่อนเรียนและหลังเรียน รวมจำนวน 2 ชั่วโมง เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย 1. แผนการจัดการเรียนรู้วิชาคอมพิวเตอร์ เรื่องการรวบรวมข้อมูลจำนวน 1 แผน จำนวน 2 ชั่วโมง จากนั้นนำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สร้างขึ้น ไปให้ผู้เชี่ยวชาญจำนวน 5 ท่าน ตรวจสอบความถูกต้อง ได้ผลการวิเคราะห์ความสอดคล้องเท่ากับ 4.4 2. บทเรียนแอนิเมชันเพื่อเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เรื่องการรวบรวมข้อมูลของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนพระแสงวิทยา จากนั้นนำไปเสนอผู้เชี่ยวชาญทางด้านเนื้อหาจำนวน 5 ท่าน ได้ผลการวิเคราะห์ความสอดคล้องเท่ากับ 4.4 พบว่าค่าประสิทธิภาพ E1 ทับ E2 มีค่าเท่ากับ 81.63 ทับ 83.21 และค่าประสิทธิผล EI เท่ากับ 0.78 3. แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการรวบรวมข้อมูล แบบปรนัยชนิดเลือกตอบ 4 ตัวเลือกจำนวน 20 ข้อ ก่อนและหลังการเรียน จากนั้นนำไปเสนอผู้เชี่ยวชาญทางด้านเนื้อหาจำนวน 5 ท่าน ผลการวิเคราะห์หาความเที่ยงตรงของแบบทดสอบ มีค่าเฉลี่ยของดัชนีความสอดคล้องหรือ IOC ทั้งฉบับได้เท่ากับ 0.91 ซึ่งรายข้ออยู่ระหว่าง 0.2 ถึง 1 จากจำนวนทั้งสิ้น 40 ข้อ ผ่านเกณฑ์ของดัชนีความสอดคล้องหรือ IOC ตั้งแต่ 0.6 ถึง 1 ทั้งสิ้นจำนวน 36 ข้อ คัดเลือกมาทั้งหมด 20 ข้อ 4. แบบสอบถามความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่มีต่อการใช้แอนิเมชันเพื่อเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์เรื่องการรวบรวมข้อมูลสร้างขึ้นโดยใช้แบบที่ผ่านเกณฑ์จำนวน 15 ข้อ ซึ่งมีค่า IOC อยู่ระหว่าง 0.6 ถึง 1 นวัตกรรม พัฒนาแอนิเมชันเพื่อเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์เรื่องการรวบรวมข้อมูลมีดังนี้ค่ะ บทเรียน e-learning พัฒนาแอนิเมชันเพื่อเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์เรื่องการรวบรวมข้อมูล สามารถสแกน QR Code หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ผลการวิจัย 1. ผลการสร้างและการพัฒนาแอนิเมชันเพื่อเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เรื่องการรวบรวมข้อมูลสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ดังภาพ 2. ผลการพัฒนาแอนิเมชันเพื่อเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เรื่องการรวบรวมข้อมูล พบว่าผลคะแนนที่ได้จากการทดสอบระหว่างเรียน E1 มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 81.97 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ และแบบทดสอบหลังเรียน E2 มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 83.45 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้คือ 80/80 และค่าดัชนีประสิทธิผลหรือ EI เท่ากับ 0.78 สรุปได้ว่าสื่อแอนิเมชันเรื่องการรวบรวมข้อมูลที่สร้างขึ้นมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนด 3. ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากการใช้แอนิเมชันเพื่อเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เรื่องการรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนระหว่างก่อนและหลังจากการใช้แอนิเมชันเพื่อเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เรื่องการรวบรวมข้อมูล ผู้วิจัยได้สร้างและพัฒนาขึ้น พบว่ากลุ่มตัวอย่างจำนวน 42 คน มีคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนเท่ากับ 16.71 คะแนน สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ 8.71 คะแนน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ .01 4. สรุปค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของความพึงพอใจต่อการใช้แอนิเมชันเพื่อเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เรื่องการรวบรวมข้อมูล ข้อเสนอแนะ 1. ข้อเสนอแนะทั่วไป 1.1 จากผลการวิจัยพบว่าการพัฒนาแอนิเมชันเพื่อเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์เรื่องการรวบรวมข้อมูลสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนพระแสงวิทยาที่ผู้วิจัยสร้างขึ้นมีประสิทธิภาพเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดดังนั้นจึงสามารถนำแอนิเมชันเรื่องการรวบรวมข้อมูลไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้ 1.2 ครูผู้สอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ควรดำเนินการวิจัยในชั้นเรียนด้วยตนเองเพื่อเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและสามารถหาแนวทางในการแก้ไขปัญหานั้นได้ 2. ข้อเสนอแนะสำหรับการทำวิจัยครั้งต่อไป 2.1 ควรมีการศึกษาการนำแอนิเมชันไปปรับใช้กับในหน่วยการเรียนรู้อื่นๆ 2.2 ควรนำแอนิเมชันไปปรับใช้กับนักเรียนชั้นอื่นๆด้วย 2.3 ควรมีการนำเกมหรือบทเรียนอื่นๆ เข้ามาใช้กับแอนิเมชันด้วย เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนใจ และไม่เกิดความเบื่อหน่ายค่ะ ตัวเล่มโครงการพัฒนาแอนิเมชันเพื่อเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเรื่องการรวบรวมข้อมูล ท่านสามารถสแกน QR Code ได้เลยนะคะ